S M E Startup Podcast encourage you to start your own business Young Money Maker.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งใน เอส เอ็ม อี Startup Podcast Young Money Maker วันนี้พบกับเรื่องราวของ Imperfect Produce เปลี่ยนสินค้ามีตำหนิให้เป็นสินค้าทำเงิน เมื่อครั้งที่เบนไซมอนเข้าเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่มหาวิทยาลัยแมริแลนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น เขารู้สึกตกใจเมื่อพบว่ามีอาหารถูกทิ้งเยอะมากค่ะที่โรงอาหาร บางคนกัดแซนด์วิชไม่กี่คำก็โยนทิ้งแล้ว แต่เขาไม่ได้ถูกสอนให้ทิ้งอาหาร พอเจออะไรแบบนี้จึงไม่สบายใจเอาเสียเลย เขาและเพื่อนจึงรวมกลุ่มกันทำโครงการ Food Recovery Network เพื่อรณรงค์ไม่ทิ้งอาหาร และรวบรวมอาหารที่กำลังจะถูกทิ้ง แต่อยู่ในสภาพที่กินได้ ไปแจกจ่ายคนจรจัดและคนที่ต้องการค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนั้นเองค่ะ Food Recovery Network ก็ได้ขยายไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆกว่า สองร้อยสามสิบ แห่งทั่วประเทศ กลายเป็นโครงการของนักศึกษาที่มีขนาดใหญ่สุดไปแล้ว สี่ ปีต่อมาค่ะ หลังไซมอนจบการศึกษา เขาเปิดบริษัทที่ชื่อว่า Imperfect Produce เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ซานฟรานซิสโก เพื่อจำหน่ายพืชผักผลไม้ที่มีตำหนิ หรือรูปทรงไม่เป็นไปตามมาตรฐาน หรือเรียกกันง่ายๆว่าไม่ผ่าน คิว ซี นั่นเองนะคะ คือรับประทานได้แต่ไม่สามารถวางขายในร้าน เพราะแค่ไม่สวยงามเท่านั้น ผักผลไม้เหล่านี้ค่ะ จะจำหน่ายในราคาต่ำกว่าปกติ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ Imperfect Produce จะใช้รูปแบบการจำหน่ายแบบ Subscription Box จัดส่งถึงบ้านตามวันและเวลาที่กำหนด ลูกค้าที่ต้องการใช้บริการจึงต้องสมัครสมาชิกก่อนนั่นเองค่ะ ไซมอนเล่าว่าที่สหรัฐมีอาหารถูกทิ้งน้ำหนักราว เจ็ดหมื่น ล้านปอนด์หรือเกือบ สามจุดสอง หมื่นล้านกิโลกรัมในแต่ละปี เกือบทั้งหมดค่ะ เป็นอาหารที่ยังบริโภคได้ ขณะที่ผลิตผลที่เป็นผักผลไม้จากฟาร์มต่างๆทั่วประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกคัดทิ้ง เพราะไม่ได้มาตรฐานพอที่จะส่งให้ร้านค้า เช่น สีไม่สวย มีตำหนิที่เปลือก หรือมีรูปทรงผิดแผกจากที่ควรจะเป็น และบางทีขนาดก็ไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ ไซมอนต้องการแก้ปัญหาขยะจากอาหารอย่างจริงจัง โดยสร้างระบบอาหารยั่งยืนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เขาจึงชักชวนเพื่อนชื่อเบนเชสเลอร์ ที่สนใจในปัญหานี้ทำธุรกิจด้วยกันค่ะ โดยติดต่อฟาร์มต่างๆ เพื่อหวังนำผลผลิตที่ไม่ต้องการมาขาย ไปวางขายในร้าน grocery แต่ก็ถูกปฏิเสธจากทุกร้านค่ะ จึงเป็นเหตุให้พวกเขาต้องขายกันเอง และอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูก เพราะนับตั้งแต่เปิดธุรกิจมาเป็นเวลา สี่ ปีเต็ม Imperfect Produce มีลูกค้ากว่า สองแสน รายใน ยี่สิบสอง เมือง และมีพันธมิตรเป็นฟาร์มต่างๆ สองร้อยห้าสิบ ฟาร์มจากทั่วประเทศ โดยกว่าครึ่งค่ะ เป็นฟาร์มที่ทำการเกษตรแบบออร์แกนิก ปัจจุบันค่ะ Imperfect Produce สามารถลดปริมาณอาหารที่กลายเป็นขยะไปแล้วถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ หรือราวๆ สิบแปด ล้านกิโลกรัม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ บริษัทก็ได้บริจาคผักผลไม้ให้กับธนาคารอาหารหลายแห่ง รวม สองจุดสอง ล้านปอนด์ เมื่อรวมกับที่ขายให้สมาชิก ก็จะสามารถลดขยะจากอาหารลงได้ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ทีเดียวค่ะ ในการเริ่มต้นธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หุ้นส่วนทั้งสองลงขันกัน สองหมื่น เหรียญ และระดมทุนผ่านคราวด์ฟันดิ้งได้อีก สามหมื่นแปดพัน เหรียญ สี่ ปีผ่านไปค่ะ มีนักลงทุนอิสระอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาแล้ว รวมแล้ว สี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ ธุรกิจขยับขยายจนต้องจ้างพนักงานเพิ่มเป็น หนึ่งพัน คน และมีรถตู้สำหรับส่งสินค้าให้สมาชิกถึง สี่ร้อย คัน ซึ่งหากเป็นไปได้ ไซมอนต้องการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สำหรับสมาชิก Imperfect Produce อัตราค่าบริการอยู่ระหว่าง สิบสองถึงสี่สิบ เหรียญ แล้วแต่ขนาดกล่องบรรจุผักผลไม้และความถี่ในการรับค่ะ เช่น ทุกวัน วันเว้นวัน รายสัปดาห์ สัปดาห์เว้นสัปดาห์ เป็นต้น โดยบวกค่าส่งครั้งละ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกรับเฉพาะผลผลิตออร์แกนิกหรือผสมก็ได้นะคะ และเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นอกเหนือจากผักและผลไม้ บริษัทยังได้เพิ่มสินค้าให้เลือกมากขึ้น อาทิ ธัญพืชควินัว เครื่องเทศ น้ำมัน พาสต้า ขนมปัง ซึ่งโดยมากเป็นสินค้าใกล้หมดอายุ ฉลากเสียหาย หรือผลิตมามากเกินไป โดยรวมๆแล้ว Imperfect Produce จะมีผักผลไม้หมุนเวียนให้ลูกค้าคราวละ ห้าสิบถึงหกสิบ ชนิดทีเดียวค่ะ และสินค้าประเภท Grocery อีกกว่า สองร้อย รายการ
Oh my god.
ไซมอนเผยว่าความคิดในการตั้ง Imperfect Produce ขึ้นมา ก็เพื่อต้องการให้คนอเมริกันที่มีรายได้ไม่มาก เข้าถึงแหล่งอาหาร แม้เขาจะเคยเป็นตัวตั้งตัวตีในการก่อตั้ง Food Recovery Network องค์กรไม่แสวงกำไรที่รณรงค์ลดขยะจากอาหาร ด้วยการนำอาหารเหลือกินไปแจกจ่ายให้ผู้ยากไร้ แต่กับ Imperfect Produce นั้น เขาไม่ได้คาดหวังจะทำให้เป็นเหมือนธนาคารอาหาร เพียงแค่ต้องการอำนวยความสะดวกในการจัดส่งผักผลไม้ราคาไม่แพง แก่ลูกค้ารายได้น้อยเท่านั้น และคิดว่าลูกค้าเป้าหมายน่าจะเป็นคนยุค Baby Boomer Gen X หรือวัยกลางคน อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้อย่างมากคือ สมาชิก Imperfect Produce จำนวนมาก เป็นลูกค้ากลุ่มมิเลเนียน ที่ถูกมองว่าเป็นคนรุ่นใหม่ นึกถึงแต่ตัวเอง ไซมอนมองว่าเหตุที่บริการของ Imperfect Produce ได้รับความนิยมในกลุ่มนี้ มาจาก สอง เหตุผลค่ะ อย่างแรกช่วยประหยัดเงินค่าอาหารได้มาก เพราะมิเลเนียนค่อนข้างตระหนี่ และ สอง เป็นเรื่องของจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุด และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไซมอนกล่าวตบท้ายว่า ความจริงแล้วอเมริกาทำการเกษตรเพียงพอที่จะเลี้ยงคนทั้งประเทศ แต่เป็นเรื่องน่าอายที่ทุกวันนี้ยังมีประชากรอเมริกันหนึ่งในหกตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีความมั่นคงทางอาหาร ทั้งที่เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหาร และมีอาหารถูกทิ้งเป็นขยะจำนวนมาก การเปิดธุรกิจ Imperfect Produce ขึ้นมา จึงเป็นส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหว เพื่อขับเคลื่อนการลดขยะจากอาหาร ในขณะเดียวกัน ก็บรรเทาความหิวโหยของประชาชนที่อดอยากอีกด้วย ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ